หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีจ้าสุขุสุคนจ้า มาจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินตำซั่วข้าวปุ้นเนาะจ้าเนาะกับหูหมูเย็นจ้าพี่น้อง มามาจ้ามาแซ่บๆกับยายยาจ้าพี่น้อง ผักกับเฮาก็มีผักแป้นจ้าพี่น้องก็บักเขือจ้าพี่น้องบักทั่วจ้า มามาจ้า อืมน้ำลายไหลจ้าพี่น้อง ขออนุญาตลงมือเลยนะจ้าพี่น้องใส่ มือจ้าพี่น้อง อืม จานตรงจ้าพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง ยำปืดปืดดีดีจ้าพี่น้อง ลูกไส้ ลูกไส้ขอกินน้ำจ้าพี่น้อง อื เดี๋ยวเดี๋ยวแมวให้เดี๋ยวแมวให้ อยู่ อยู่รักอยู่ แซ่บแซ่บจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บ เป็นครั้งแรกของยาย่าเนาะจ้าเนาะ ต้มเองจ้าพี่น้องหูหมูหูหมูเย็นจ้าพี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงแซ่บจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องยาย่าก็ขอขอบคุณค่ะพี่น้องที่ติดตามรับชมยาย่าเนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ยาย่านำในเด้อจ้าพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจยาย่าเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะ